สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงอยากเห็นไม่อยากเห็นโพสต์ของใครใน Facebook เราสามารถเลือกได้กำหนดได้นะจ๊ะอ่าอันเนี้ยมันมีโพสต์หลายอย่างที่เรามักจะต้องเห็นอย่างแรกเลยก็คือเพื่อนเรา เพื่อนเราเนี่ยต้องเห็นอยู่แล้ว ไม่เห็นก็แปลกแล้ว ยกโอ้ย ถ้าไม่อยากเห็นจะเป็นเพื่อนทำไมโอเคแล้วก็จะมีแบบขายของเออประเภทแบบขายของเงี้ยแล้วก็ประเภทแบบกลุ่มประเภทแบบเราไปเข้ากลุ่มอะไรเงี้ยเออแล้วก็มันก็เลยโผล่มาให้เราเห็นโม้ปกติเข้ากลุ่มก็ควรจะอยากเห็นของที่โพสในกลุ่มถูกไหม อ่าแล้วก็ ประเภทแบบใครก็ไม่รู้เอองงไม่เข้าใจโผล่มาได้ยังไงอะไรประมาณอย่างนั้นนะนะอ่าอันเนี้ยมันมันโผล่มาได้ยังไง เราก็เข้าไปดูใน Facebook เราจะทำยังไงล่ะเอาพี่แบบไม่อยากเห็นแล้วอ่ะเออนะอ่านี่เราก็กดเข้าไปใน Facebook เนี่ยเราอ่าสมมุติเอาเรายกตัวอย่างมาสักสามโพสต์ก็แล้วกัน ถ้าถ้าเกิดเขาโพสต์แบบไม่ใช่เพื่อนเราเพราะเรากดเข้าไปดูแล้วไม่ใช่เพื่อนเราเออนะมันจะเนี่ยเขาจะโพสต์เป็นแบบเนี่ยเป็นลูกโลกเป็นลูกโลกก็คือแบบอินเตอร์ประเภทแบบ เราก็จะสามารถเห็นได้เออแต่บางทีมันอาจจะมากกว่าที่เราคิดทำไมอ่ะ ลองไปกดไอ้จุดสามจุดนี่ตรงเนี้ยไอ้มุมขวาขวาตรงนี้เนี่ยนะพี่นะกดลงไปในจุดสามจุดตรงนี้เราก็จะเห็นว่านี่อืม เราจะรู้เลยว่าเป็นเพื่อนไม่เป็นเพื่อนหรืออะไรเนี่ยนะมันก็จะโผล่ให้เราเห็นเนี่ยคุณติดตามเขาอืมเดี๋ยวนะพี่ Facebook ผมไม่ได้เคยกดติดตามเขาเลยผม ผมไม่กดติดตามพี่เขาทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะถ้าไม่ได้เคยกดติดตามมาทำไงล่ะอ่านนี่มันก็จะมีแบบเออถ้ายังถ้ายังอยากเห็นโม่เขาโพสอะไรดีๆให้เราดูเราก็อาจแสดงให้เขาแสดงเพิ่มเติมได้เออไม่แบบโอ้พี่โพสอะไรมาผมเห็นหมดเลยอะไรเงี้ยนะ หรือแบบโอ้โหไม่อยากเห็นละอ่ะก็เราก็กดให้มันน้อยลงให้มันน้อยๆหน่อยก็ได้พี่ให้มันเห็นน้อยๆหน่อยอะไรเงี้ยหรือไม่อยากเห็นเลยข้างล่างมันก็จะมีนี่ซ่อนโพส คือจะเห็นโพสต์แบบนี้น้อยลงเออแล้วก็จะมีแบบนี้นี่อ่าแล้วก็จะมีอ่าตอนโพสต์รายงานมันก็เออข้างล่างข้างล่างเลื่อนลงไปอีกเออเลื่อนลงไปข้างล่างพี่อ่ะก็จะมี ก็จะมีอ่าซ่อนโพสต์เป็นการชั่วคราวเออนี่เออเจ๋งดีเว้ย กดแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นกดแล้วเนี่ยทุกอันเวลากดแล้วมันจะมันจะปรากฏที่หน้าหน้าเฟซเราแล้วให้ให้เราสามารถยกเลิกได้ณปัจจุบันตอนนั้นภายในไม่กี่นาที <laughs> ถ้ามีไม่ยกเลิกมันก็จะเป็นอย่างนั้นไปตลอดโอเคไหมโอ้โหจะหากลับมายากเลยนะบอกก่อนนะอาจจะหากลับมานี่ยากเลย ต้อง ต้องหาเฟซเขาให้เจอเลยถ้าจะหากลับมาอย่าพูดถึงหากลับมาเอาปิดก่อนละกันเราซ่อนโพสต์อ่าซ่อนโพสต์เป็นการชั่วคราวจะเกิดอะไรขึ้นเอ่อโพสต์แบบนี้จะหยุด ไม่ให้เราเห็นเลยชั่วคราวสามสิบวันคือหนึ่งเดือนอ่าเราเป็นยังไงล่ะถ้าไม่ถ้าแบบ สามสิบวันปิดไปเลยไม่ดีกว่าเหรอนี่ครับปีปีลองเลิกติดตามพี่เขาไปเลยพี่ เลิกติดตามไปเลยเราก็จะไม่เห็นโพสต์ของเขาโอเคไหมอ่าอันนี้มันจะมีให้คุณเลือกนะในฐานะที่คุณติดกดติดตามหรือไม่ไม่รู้โผล่มาได้ยังไงอะไรเงี้ยนะคุณก็สามารถมากดได้อ่าลองยกตัวอย่างอีกสักอันหนึ่งเอาแบบกลุ่มก็แล้วกันอ่าแบบกลุ่มก็เหมือนกันเวลาไปเป็นกลุ่มเนี่ยเรากดไอ้จุดสามจุดตรงเนี้ยเนี่ยมันจะมีให้เราเลือก เราจะเขาจะบอกคุณเลยว่าเออคุณเป็นสมาชิกของกลุ่มนะจ๊ะเออมันก็จะมีแบบเหมือนกันแสดงเพิ่มขึ้นแสดงน้อยลงตามนั้นเลย แล้วก็จะมีอ่าซ่อนโพสต์ก็จะมามาเห็นโพสต์นี้น้อยลงหน่อยนะอะไรเงี้ยแล้วก็จะมีอ่าเลื่อนลงไปเรื่อยๆพี่เลื่อนลงไปเรื่อยๆอ่า ในกลุ่มเนี่ยมันจะมีมันจะมีละเอียดขึ้นไปอีกนิดนึงก็ตรงที่แบบ ใครเป็นคนโพสต์ของในกลุ่มอ่าเนี่ยเขาก็เนี่ยอ่าซ่อนซ่อนซ่อนโพสต์ของคนคนนี้ที่เขาโพสต์เนี่ยนะสามสิบวันเอาไปว่าชั่วคราวสามสิบวัน หรือว่าซ่อนโพสต์ของกลุ่มอ่าอันเนี้ยมันเลือกได้ละเอียดลงไปอีกเลยว่าเออพี่จะเอาพี่จะเอาแบบไหนล่ะหรือเลิกติดตามไปเลย ประมาณว่าหยุดเห็นโพสต์ในกลุ่มนี้ไปเลยอันเนี้ยมันก็สามารถให้คุณเลือกได้นะอยากเห็นไม่อยากเห็นถ้าไม่อยากเห็นโพสต์ในกลุ่มอืมแล้วพี่จะไปเข้ากลุ่มเขาทำไมบางทีบอก อยากเข้ากลุ่มเพื่อจะเข้าไปดูอะไรอะไรในกลุ่มบ้างแต่ไม่ต้องให้เห็นก็ได้อ่าดีเลือกเอาเลยพี่ พี่ก็เลิกติดตามกลุ่มได้จากตรงนี้มันก็จะทำให้พี่ไม่เห็นของที่เขาโพสต์ในกลุ่มอีกต่อไปถ้าพี่อยากเห็นพี่ต้องเข้าไปในกลุ่มพี่ถึงจะเห็นโอเคไหมอ่ามันจะไม่มันไม่มันจะไม่มาขึ้นในหน้าหลักตรงนี้ของคุณโอเคไหมอ่านะ หรือถ้าแบบเป็นเพื่อนอ่าเป็นเพื่อนก็สไตล์เดียวกันพี่ก็กดจุดสามจุดนี่แหละแบบเป็นเพื่อนเนี่ยขายของก็เหมือนกันกดเข้าไปเถอะมันจะมีให้คุณเลือกอ่าเขาก็จะบอกเลยคุณได้เป็นเพื่อนกับคนคนนี้นะครับคุณถึงเห็นของโอเคไหมอยากเห็นเพิ่มขึ้นไหมหรืออยากเห็นน้อยลงอ่าหรือจะซ่อนโพสต์คือแบบ เห็นน้อยลงแต่ว่ามันเลือกลงไปข้างล่างเนี่ยนะเดี๋ยวนะมันเลือก เรื่องลงไปข้างล่างเนี่ยนะมันจะมีให้คุณแบบ เนี่ยซ่อนโพสต์ชั่วคราวประเภทแบบสามสิบวันกดปุ๊บเนี่ยสามสิบวันไม่เห็นเลย หรือว่าประเภทแบบหยุดเห็นโพสต์ของเพื่อนคนนี้ไปเลยอ่าหยุดเห็นโพสต์แต่ว่าไม่ได้หมายว่าไม่ได้เป็นเพื่อนนะคือเราแค่ไม่เห็นโพสต์คุณ แต่ยังเป็นเพื่อนคุณอืม ถามว่าดีไหมไม่รู้พี่ไปเลือกเอาก็แล้วกันอ่าสำหรับเพื่อนบางคนมันไม่ไหวจริงๆนะพี่ผมไม่ไหวจะเขี่ยทำไมอ่ะ โอ้โคตรขยันเลยโพสต์แล้วโพสต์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 โอ้พี่ดีวันๆไปอ่านดีว่างมากเลยอะไรเงี้ยนะเราถ้ารำคาญถึงขนาดนั้นพี่ก็กดเลิกเลิกติดตามมันก็จะไม่ไม่ไม่ปรากฏให้พี่เห็นก็แค่นั้นแหละพี่ก็จะสบายหูสบายตาเพิ่มขึ้น แต่ถ้าอยากเห็นพี่ก็เข้าไปใน Facebook เขาพี่ก็จะได้เห็นโอเคไหมอืมอันนี้ก็เอามาฝากกันประมาณนี้แหละสำหรับการอยากเห็นโพสต์ไม่อยากเห็นโพสต์ใน Facebook เราเลือกได้กำหนดได้นะจ๊ะขายของก็เหมือนกันไปเลยกดซ่อนกดซ่อนกดซ่อน <laughs> จน Facebook งงแกจะดูโฆษณาอะไรบ้างไหมไม่รู้ไปเลือกเอาแล้วกันอันนี้แล้วแต่คุณชอบเลย แล้วค่อยเจอกันในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ